หมายเลขพร้อมเพย์ช่าง108ครับ
โทรศัพท์ปล้นครับปล้นแต่เมื่อกี้เขาไม่มีโทรศัพท์สักเครื่องเลย
ขอบคุณครับรอสักครู่นะครับ
ไอ้เต้แต่มึงโอนพร้อมเพย์ให้เขาด้วยนะ
อะไรวะพี่
หมายเลขพร้อมเพย์เขาอะ
อ๋อ บอกเขาโอนให้ผมแล้วบ้างได้ปะ
เออ แฟร์เหรอ
สารต่อกัน ตัวครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ครับลดราคายังไม่กดกันอีกหรอ อืม วัยรุ่นหน้ามนคนทวิต
กระเป๋าเลขอะไรครับ
หมายเลขพร้อมเพย์108ครับ
ผมหมายเลขพร้อมเพย์083นะพี่จอน073นะ <laughs> จะโอนให้ผมไหม
พี่ก็แย่น้องพี่น้องเชิญพี่ก็แย่
ถ้าผมจ่ายไปเกินทางเขาจะทอนมาเป็นพร้อมเพย์ปะ
ก็ต้องลองดูอะ
ไม่น่าจะเรียกพร้อมเพย์ครับน่าจะเรียกพร้อมเปย์มากกว่าครับ
เปย์ไหวเหรอครับ
หมายถึงเปย์ช่างครับถ้าให้เงินเกินนะคะ
เล่นกับไฟ
กระเป๋า
คนที่ไหม
เป้หน่อยดิน้อง
จะดีเหรอพี่
เออ เขาบอกความเพย์เขาแสดงว่าเขาไม่อยากได้เงินสดไง
เรียบร้อยครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
เออ เน้นเงิน ดิจิตอล
ช่างหมายเลขพร้อมเพย์108ครับ
เท่าไหร่ครับ
มีแก๊ง650ครับ
ผมให้1,000เลย
ขอบคุณครับ
ยากนะ
อันนี้โอนพร้อมเพย์ใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รวยหรอกพี่จอมผมจ่ายค่าซ่อมรถ1,000อะผมไม่รวยหรอก
นอกจากหน้าตาดีแล้วยังจิตใจดีอีกครับ
รู้จัก เฮ้ย เดฟ
เบอร์โทรก็เลขสวยนะครับ
เรียบร้อยครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
อ่ะ
เขาไม่เอาผมเลยพี่เลย พอได้ตังค์แล้วก็ชมแล้วก็หายไปเลยดิ
ดูดิ
แค่เลย ทำกันแบบนี้ได้ไงวะ
พอได้แล้วเธอก็จากไปเหรอ
เมินกันมากเลยอะ
เออใช่ไหม
เมินมากเลย
แบบว่าช็อตได้ตังค์อะไรค่าแล้วอ่ะ
ชื่ออะไร วานิตาใครวะ
ครึ่งหลอด โอเค
เพิ่งออกมาแท้
ไอสัตว์เอ้ย บางอย่างเงี้ย
ๆจมูกว่ะ
ทุกคนยังคงอยู่ที่เดิม
มันรู้เวลาเอสเขียวนะมันน่าจะต้องตีกับมันในร้าน
มัน3 คนเองสบาย
เออ
ได้เกียร์กี่โมง
07
เฮ้ย
ตื้อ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 
จะไม่ไปอ่ะ
หืม
ไม่ไปอ่ะ 07
เออเดี๋ยวไปเนี่ย
เหี้ยพี่โทเขาเหม่อเลยขนาดนี้เนี่ย พี่โทเขาเหม่อมาจะชั่วโมงกว่านะ
อาบน้ำมันอ่ะ ออนเซ็นป่าวะ เนี่ยจากุซี่ป่าวะเนี่ย แช่แล้วหลับปะ
คอยดูสลิปว่าพี่ชายใหญ่มองไม่ยังเฮ้ย
กูว่ามันอาบน้ำอ่ะ เสร็จใช่ไหมมันก็เลยแบบว่านิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
มันจะมีความง่วงอ่ะ
ช็อตนิดนึงอ่ะ
มีความง่วงอยู่แล้วมันต้องนอนอยู่แล้ว
เออช็อตนิดนึงช็อตนิดนึงหลับตาแค่เรา
ช็อตมันสบายตัว
ลองหลับตา ใช่ช็อตมันสบายตัวแล้วอ่ะมันก็ต้องลองนิดนึงเนาะ
แต่คนเต็มประเทศโคตรไวนะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
รออะไรอ่ะ เต็มสล็อตไวจัด
ไม่ให้ดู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 
ตัดผมทรงเลยดีว่าไปตัดผมด้วยวะ
ได้ปล้นโทรศัพท์มันมาปะ
มันไม่มีให้ปล้นเลย
มันไม่เก็บเลยเหรอ มันไม่พกเลยเหรอ รอบแรกกูปล้นโทรศัพท์มันมาไง
คนนี้หน้าอะไรเหรอ
ปล้นโทรศัพท์ด้วย
ไม่ปล้นมันไม่พกละมั้ง
ไปตัดทรงโมฮอปด้วยทรงโมฮอปอะ
จกไปไม่เจอเลยโทรศัพท์อ่ะ
skinhead เหรอ no คนดูกด sub ผมไม่ถึงพันดิผมตัดเอาปะ เอาถึงพัน sub อะเดี๋ยวผมตัดเลย
เฮ้ยผมไม่มีเลยคุณโดดเหรอครับ
skinhead เบอร์2
ดก คุณดุกดุย
เบอร์3ดีกว่า
โอเคครับพี่
คนดุกดุย
ไม่เคยไว้ผมทรงอื่นเลยอะ
คุณดุกดุย
mullet เหรอไม่อยากเลย
คุณดุกดุย
ไม่น่าเข้าว่ะดูทรงละ
ว่าไงครับพี่
คุณดุกดุย
แสกกลางหน้า31เหรอ
ไอ้ตีเรียกไอ้ดุกต้องเลือกคุณดุกดุยนะเว้ย
มันต้องเป็นเซตล้านดิถ้าแสกกลาง
เรียกเต็มยศด้วย
คุณดุกดุยอ่ะ
ดุยคนดุกดุย
คุณดุยดุก
คนดุกดุ๋ยเขามีปืน
เอาชื่อแฟนมาตั้งเป็นชื่อ IC อย่างนี้ดิ
เสียวเลยวะ
ดุยดุยคือชื่อแฟนเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอแฟนชื่อดุกดุยเหรอ
ครับว่าไง
เวลาคนเรียกจะได้นึกถึงแฟนตลอดเวลาเหรอ
ไม่รู้เลย
เรื่องจริงปะเนี่ยดุกเอาดี
จริงเรื่องจริง
ภาษาพี่
ๆใช่
เหี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งเลิกกันนะ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่มี
คือแฟนมันชื่ออะไร
OC อะนะ
เออ
ก็ดุกดุย
แฟนชื่อดุกดุยเหรอ
แล้วผมเวลาเดินกับแฟนแล้วคนเรียกดุกอะใครหันนะ
เออใครหัน
ไม่นานจังวะ
ไม่รู้
เอ้า
เอ้า
แล้ว OC มันชื่ออะไรวะ
ชื่อโอม
เย็ด
เฮียยังโอ motherfucker วู้หู
เยโด ยังโอม แล้วมันคิดยังไงเอาชื่อแฟนมาตั้ง IC ไหนสัตว์
ก็ไม่รู้อ่ะพี่
โอมตะลือตกบ้านป้าใช่อันนี้ป้าใช่โอมนี้ป้า
ไม่ที่มาคือชื่อแฟนยินโดโคตรแปลก
ไอโอมตอนนี้ตกบ้าน
เออใช่ตะลือตกบ้านป้า
เฟียวดีว่ะ เฟียวดีว่ะวิธีการคิดชื่อมึง
เดี๋ยวต้องแบบใช่ต้องถือไว้พรแล้วแบบนี้
แต่ส่วนมากก็เรียกไอ้หนวดป้าไอ้หนวดป้าใช่ป่ะก็เรียกไอ้หนวดกันป่ะใช่ป่ะไอ้ดก
ใช่ครับพี่
แต่กูเรียกมึงไอ้ดุกไอ้หนวด แล้วถ้าเกิดว่าวัน meeting กูเรียกไอ้เหี้ยดุกแฟนมึงโกรธกูป่ะน่ะ
ไม่โกรธหรอกพี่
โอ้โห
เออลองดูป่ะพี่
เออ
เดี๋ยวผมจะเรียกไอ้ดุกทั้งวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยดุกไอ้เหี้ยดุกไอ้เหี้ยดุกไอ้ดุก
เออเรียกดุกไปเรื่อยอะทั้งวันอ่ะ
เออปั่นประสาทอ่ะ ดุกดุยโลเป
ไม่พี่เดินพี่ไม่พี่
ประเด็นคือชื่อเหมือนผู้ชายด้วย
พี่เดินไปข้างแฟนดุกอ่ะแล้วตะโกนหาไอ้ดุกอ่ะพี่ รั่วเลย
นั่งข้างแฟนมันอ่ะ
เออแล้วตะโกนหาไอ้ดุกอ่ะ
ไอ้ดุกดุย
S แดง S แดง S แดง
ที่กูเพิ่งรู้
เหี้ยรักแฟนจัดเลยวะ
เออ
ที่ผมว่าชื่อแฟนมาตั้งชื่อ IC มันเดี๋ยววะ
ชื่ออะไร เดฟชื่อ
แต่ผมแต่เสียเดียวไม่มีแฟนโสด หาคนเปย์
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเสมอน้อง
กินไม่เยอะครับขอเดือนละ20,000
จบเข้ามาอยู่ในร้านกับพี่หน่อย
ก็อยู่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ดุกดุย
ไม่มีใครกล้าแทงพี่อ่ะ ถ้าจะแทงพี่ก็ต้องผ่านผมไปก่อน
จริงเนี่ยไม่อย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
เห็นไหม ไม่โดน
จริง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  แต่กี้เมเลยนะอันนี้เมเลยนะ เข้าหัวแล้วนี้แปะ เฮ้ยอ้าว เอาไปดูไปทำเงี้ย
โอ้ยเฮ้ยครีมแตก
ใช่ผมพี่เรียก
เฮ้ยหลบก่อนครีมแตก
ใช้กี่ครีมเนี่ย
ครีมสองครีมมาดิแต่มันเจอรูตูแต๊ด
โอ้
ที่แบบเดิน meeting กันดีกว่า
อีก2 อาทิตย์เนี่ยน้อง
พี่ไปติดโควิดจะไม่ต้องไป
เพื่ออะไรวะ
อ๋อแล้วพี่อะไรพี่จอนใช่ป่ะลูกคลอดปะ
เพื่ออะไร
ใช่ป่าวะ
อะไรนะเออครั้งที่เราเรื่องพี่คอดเรื่องพี่เพิ่งคอด
ครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้ไปไปอยู่เกาหลีอยู่
อันนี้เหรอเว้ยติ๊บ
เรียบร้อยไปโควิดฮาเลย
<laughs>
เมื่อวานรอบที่แล้ว
จริงๆเราก็เป็นแล้วน้อง
ไม่ได้ไปสักงานอะไม่ได้ไปสักที่หนึ่งอะสักอย่างอะ
จริงๆจริงๆเราเป็นแล้วน้อง แต่แค่มันใกล้หายแล้วเป็นแล้วก็ใกล้หายแล้ว
เราเป็นแล้วอ่ะ ใช่ น่าจะใกล้หายแล้วตอนนั้นถ้าเป็นอะ
ขาย
นี่อีก2 วันนะหน้าไม่เจ็บคอแล้วมั้ง
ใบเบ
ไอ้ที่นั่นมันหายไปยังวะนะพี่เราไม่ไปดูมันเลยนะเว้ยไปดูมันปะ
ยังแบบตื่นมามีเปื่อน
อ๋อดูกูรู้แล้วมึงมีนี่
ๆเออปะ
จ่อยอะ
ไปเดี๋ยวปะเราไปหานั่นใจเราเดี๋ยว
ล้านไงดูมี1 ล้านไงน้อง
แค่เรายอมปิดตาข้างหนึ่ง
หนึ่งล้าน
ผมไม่ได้กินยาอะไรเลย เพราะผมไม่ได้เป็นอาการไม่ได้ไง ตัวดำมาแล้วพี่ตัวด่ามาแล้วพี่จุลธานเหรอ เรียบร้อยไอ้โจไม่ด่าหรอกมันมีคนโดนแบนไปแล้วไอ้โจไม่กล้าด่าหรอก